วัดที่ได้โปรดเมตตาเดินทางมาในจังหวัดเชียงรายจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเราจะได้น้อมนำถวายพร้อมเดียวกันเลยนะครับในส่วนของ ผ้ากฐินจีวร ในวันนี้ครับคุณพงษ์พิพัฒน์ช้างพันธ์พร้อมคณะ ประธานสายบุญกฐินล้านนา ทางมาถึง เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาได้ประกอบพิธีในการ เจริญพระพุทธมนต์สมโภชและมีการแสดง นะครับในส่วนของ ตำนาน สามวีรกษัตริย์นะครับแห่งภูกามยาวธนัทตันวิเศษ คุณกรพงษ์เลิศภัทรสกุล บริษัท เค ที สคับเจอร์จำกัดนะครับบริษัทปูนปั้นนครชัยศรี เอ็น จี อาร์ ซี จำกัดมูลนิธิสามกษัตริย์พะเยา คุณพ่อสวัยธุรสิทธิ์คุณแม่สมที่ได้มีจิตจำนงแจ้งความประสงค์ ในการเป็นเจ้าภาพในวันนี้ครับ ซึ่งคณะสายบุญทุกท่านได้เดินทางมาถึงณสถานที่ตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยอีกสักครู่หนึ่งนะครับเราได้ปรับเปลี่ยนในส่วนของพื้นที่ การประกอบพิธี ตอนนี้ครับคณะสายบุญกฐินนะครับซึ่งจะได้ นำผ้าไตรกฐินและบริวารตอนนี้ ท้องฟ้านะครับเปิดโล่งเจิดจ้ามากนะครับแสงพระอาทิตย์สาดส่อง ในงานบุญกฐินนะครับซึ่งถือว่าเป็นกาลทาน เป็นงานบุญที่ท่านพุทธศาสนิกชน ได้น้อมนำถวายเพียงหนึ่งวัดและหนึ่งเดียวครั้งเดียวเท่านั้นต่อปี วัดที่มีพระสงฆ์อยู่จำพรรษาครบถ้วนไตรมาสสามเดือน นะครับ หลังจากออกพรรษาก็มีท่านทายกทายิกาน้อมนำถวายผ้ากฐินจีวร พร้อมบริการทั้งหลายทั้งปวง แด่ พระสงฆ์ผู้ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบในพระธรรมวินัยมีสติปัญญาจะได้ถวายผ้ากฐินเทวดาน้อมนำถวาย แด่คณะสงฆ์ พระคุณเจ้าผู้อยู่จำพรรษาครบถ้วนไตรมาสในวัด ที่มิได้มีเจ้าภาพได้มาแจ้งจิตจำนงแจ้งเจตนาศรัทธา วัดหวนการตำบลหนองแฝกอำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ วัดทุ่งมะขามป้อมตำบลพระธาตุอำเภอแม่ระมาดจังหวัดตาก วัดหัวฝายตำบลเวียงต้าอำเภอลองจังหวัดแพร่ วัดบ้านศพแจ่มฝั่งซ้ายตำบลบ้านแปะอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่ วัดศรีปิงชัยทุ่งปะแก่ตำบลริมปิงอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน และวัดป่งชัยตำบลบ้านสา อำเภอแจ้ห่ม จังหวัดลำปางครับซึ่งจะได้ถวาย ร่วมกับกฐิน ล้านนา